เป็นดอกละจ้า บักทุเรียนตอนนั้นมันท่านได้เป็นดอกเนาะค่ะบ่ท่านได้จับดอกเนาะเพราะว่ามาหดให้เพิ่นรอบหนึงบ้านกกแดงเนาะจ้ะตอนนี้ออกแล้วจ้านี่ เป็นดอกแล้วเฮาสิเฮ็ดให้มันจับหมาก เพราะว่าอันนี้นะคะเฮาหดสารไปแล้วนะคะนี่รอบสองนะคะมาหดสารโพแทสเซียมให้เพิ่นนะคะ ตรงนี้ปุ๋ยใส่ไปแล้วรอบแรก จ้ะนี่ค่ะ เป็นดอกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดว่าบักทุเรียนบ่อนี่มันเป็นดอกแล้วเด้อจ้ะกำลังจับหมากหมานจังว่าบอกให้เพิ่นเอามาหดไว้คันเฮาหดดูๆค่ะสมมุติว่ามื้อนี้หดอีกอาทิตย์หน้าเจ้าหดไว้คือมันจะมีความเหนียวของขัวไหมค่ะเฮ็ดให้มีสารอาหารพวกนี้มันจะบ่โลนเพราะว่าถามว่าสิได้กินบ่ได้กิน เพราะว่าสวนผสมไทยเราก็ได้กินหมากมาแล้วหนูนี่แหละกินมาก่อน หนูได้กินของเราแล้วนี่ เฮ็ดโลดนี่ข้าเจ้าหดได้นี่ข้าเจ้าหดสิเจ้าหดแล้วเจ้าก็ผิวขึ้นนะเจ้าเอานี่ผิวผิวผิวไว้ขัวมันสินี่หมดมันสิเนี่ย
ฟอก ฟอกน้อยๆบ่สีขึ้น
แม่นจ้าผิวไว้ พวกต้นน้อยๆนี่นะเจ้าหดไว้โลดบักเงาะเจ้ามื้อนี่นี่ บักเงาะมื้อนี่เห็นบ่ เจ้าก็หดไว้โลดนี่รับรองว่าดกงามนี่ ถ้ามันได้เป็นดอกให้มันได้กินหมากเด้อ นี่ให้มันได้กินหมาก
นี่เด้มันเป็นเหรอยามันหล่นนี่เด้
จ้ะ นี่มันสิร่วง
เป็นจังซี่ล่ะมันไหนมันหล่นเห็นบ่นี่
จ้าขัวเขาเอิ้นว่าขัวมันบ่มีความเหนียวไงบ่มีสารอาหารนี่บานนี้นี่เฮาหดไว้เห็นบ่
หล่น
เมื่อนยาอันนั้นตะพันนางหดให้ได้หดอีกบ่นี่
บ่
นี่ล่ะนั่นแล้ว
บ่ได้หด
เออเนี่ยละ
มันบ่มีเนาะ
หดไว้จ้าหดไว้โลดเดี๋ยวมันก็ได้กินหมากตรงนี้
อันนี้เพิ่นหดให้หลายอยู่นี่
จ้าอันนี้รอบสองนะคะ นี่บักเงาะคือกันตอนนั้นเขามาหดไว้ให้เพิ่นนะคะอันนี้ก็เป็นหมากแล้วนะคะ
ต้นสีมันค่อยงาม
บ้านกกแดงของแม่แก้วนะจ๊ะตรงนี้
ต้นนี้เขา งามอยู่ดก
นี่ต้นนี้กระดกเพราะต้นจ้าบักเงาะหน่อย
ต้นน้อยๆมันก็ได้
หดคือกันรอบนั้นค่ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นหมากแล้ว
2 ปี มันยังเป็นหมากเลย
2 ปีกว่าเป็นหมากแล้วจ้ะเพิ่นว่า นี่เฮาหดไปเที่ยวหนึงนี่เที่ยวสอง